วันนี้ได้รักคนที่ควรรัก
โอเคค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะมีกิจกรรมให้เล่นกันค่ะเป็น
พี่อยากจะให้น้องๆแบ่งเป็นสองกลุ่ม จัดกลุ่ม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 
นมจีนเฟอร์โนหนุ่ยน้ำนิ่ง
อีกกลุ่มหนึ่งนี่
เกลพอยชิดนั้น
เกมนี้จะเหมือนว่าเราเนี่ยอยู่ในทะเลกันแล้วเราทุกคนเนี่ยมีเกาะอยู่ทำให้ทุกครั้งเพื่อนทั้ง3คนเนี่ยรวมเกาะกับเราได้
ได้
โอ้ยเล็กจังเลยเนี่ยไอ้หนุ่ยคนเดียวก็เต็มแล้วเนี่ย
ถึงได้เป็นเกมทรงตัวไงคะ
เขาเรียกว่าการทรงตัวบวกกับความสามัคคีค่ะ
โอ้ย
ใช่ค่ะเหมือนสุภาษิตของเมืองไทยที่กล่าวว่า
วัวหายล้อมคอก ไม่หาค่ะ
อะไรอะไรสุภาษิตอะไร
ไม่หาผ่านไปค่ะ
อะไรโอเคค่ะเรามาเล่นกันดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะอันนี้มีชื่อเกาะว่าเกาะเมียกินค่ะ
อันนี้ได้ค่ะ
จ้า
พอเพลงเริ่มปุ๊บอยู่บนเกาะเลยนะ
ค่ะ
5 4 3ไป
ว้ายทำไมมันง่ายอย่างนี้ มันง่ายมากเลยค่ะ
โอเคค่ะตอนนี้
โอเคค่ะ
เกาะถล่มค่ะ5 4 3ไป
ตรวจหน่อยค่ะตรวจหน่อยค่ะ ว้ายระวังปลาฉลามค่ะโอ้ยปลาฉลามว่ายกันเต็มพื้นเลยค่ะ
ขนมจีนโดยหนุ่ยบังค่ะ
นี่ไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ย ใส่รองเท้าแก้วค่ะ
ส้นสูง
โอ้ยโอเคค่ะผ่านค่ะ
ต่อไป
เป็นขั้นที่
สุดยอด
ว้ายทำไมเกาะมันเล็กอย่างนี้เนี่ย
ทีมนี้ส่งใครคะ
เล่น
หนุ่ยกับขนมจีน
ส่วน ทีมนี้ส่ง กับ โอเคค่ะ5 4 3ไป
ให้ผมบ้าง
โอ้
นี่มัน
อนุสาวรีย์
โอมประเตร
โอ้มันนั่นนำเล
เอ
ย
พี่คะตรงนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ
โอ้โห
ขน มจีน
ตรงนี้ก็สั่นแล้ว
สำลักแหนมเปรี้ยวค่ะ
โอเคค่ะพี่ให้ผ่านทั้งสองกลุ่มเลยค่ะ
เฮ้ เฮ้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 
ดีใจมากเกินไปค่ะแค่ผ่านเกมค่ะ
power เยอะนะ
เกมต่อไปเป็นเกมที่มีชื่อว่า สวัสดี ซี้ดสาด
คิดสดปะเนี่ย
ทำไม ชื่อเกมมันถึงวิทย์ไว้อย่างนี้คะ
ให้แต่ละคนเนี่ยจับคู่ ทีนี้เราก็จะมีลูกโป่งติดอยู่ทำยังไงก็ได้ให้ลูกโป่งเนี่ย แตก
ว้าย
แต่ว่า ห้ามใช้มือ
มือ
ห้ามใช้ขา
ว้าย
แล้วใช้เข่าได้ไหม
ได้ค่ะ
อย่างตัวอย่างว้ายลูกบอลมันอยู่ข้างหลังนี่หว่า
ทำยังไงดีทำยังไง
ทำไงดีนะ เข้าไปข้างหลังเลยดีกว่าค่ะ
อาจจะ ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีมั้งคะ
เราจะใช้ตัวดันเข้าไปให้ลูกโป่งมันแตก
ได้อ่ะโอเค
จับคู่กัน
เอ้าจับคู่กัน
พี่ได้ป่ะ พี่คะตามจริงหนุ่ยมันจะผูกค่ะแต่เชือกมันไม่พอค่ะ
พร้อมไหมยังคะ
พร้อมค่ะ
เมื่อพร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ